เราพยายามทำอะไรที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า แล้วก็รักษาคุณภาพเราเพื่อให้ทุกๆท่านเนี่ยที่เข้ามาเป็นลูกบ้านเราเนี่ยได้อยู่แล้วก็มีความสุขสบาย ต้องเรียนว่าคุณพ่อเนี่ยเป็น คนรุ่นเก่าเนี่ยที่แบบว่าคนในการศึกษาก็ไม่ได้เยอะอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ว่าแกก็อาศัยว่าลองผิดลองถูกแล้วก็รุ่นคุณพ่อเนี่ยเป็นเป็นยุคของโอกาสเวลาไปเที่ยวต่างประเทศหรือต่างต่างจังหวัดเนี่ยแกก็ ดูว่าเอ๊ะคนในพื้นที่เขามีความเป็นอยู่ยังไงประกอบกับช่วงของประมาณห้าสิบ ห้าสิบปีที่แล้วนะครับ เมืองไทยมันก็เริ่มเติบโตเริ่มมีการตัดถนน มากขึ้นสี่เลนกลายเป็นหกเลนแปดเลนมันก็มีการ speculate คือการคาดการณ์ว่าการใช้ถนนเนี่ยในอนาคตเนี่ยจะต้องมีมากขึ้นแสดงว่าหนึ่งครอบครัวอย่างน้อยก็ต้องมีรถหนึ่งคันแกก็เลยคิดบ้าน Product ที่ตอบโจทย์กับความต้องการของคนในสมัยนั้นเป็นที่มาของว่า Townhouse ที่มีบ้านเสร็จแล้วก็มีพื้นที่ที่จอดรถส่วนตัวในในพื้นที่ของตัวเอง คุณพ่อเสียเมื่อประมาณ สองห้าสี่ศูนย์ พอ สองห้าห้าสี่ ก็ประมาณเกือบ ยี่สิบ กว่าปี ก็ยังไม่มีใครที่จะมาเป็น developer เลย ทีนี้เนี่ยผมก็ take step ว่าผมจะเข้ามาเป็น developer เพื่อจะได้สืบสาน ไง culture ของ family ดีไหม ก็คงอาจจะได้ absorb ความคิดของแกมานะครับ ผมก็ศึกษาว่าเอ๊ะในเศรษฐกิจในยุคนั้นเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ผู้ประกอบการทั้งหลายเนี่ยอยู่ในภาวะแบบไหน พอเราเห็นแล้วว่า รัฐบาลมีกฎหมายที่มารองรับธุรกิจ เอส เอ็ม อี แล้วก็มีการเติบโตของธุรกิจอันนี้ค่อนข้างเป็นวงกว้าง เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะทำเป็นพวก home office อะไรต่างๆดีไหม เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงของยุคของ เอส เอ็ม อี ก็คิดอยู่ว่าจะใช้แบรนด์อะไรดี เพราะว่าบ้านในราคา segment ที่ที่ผมทำตัวเลขอยู่นะฮะ study มันเนี้ยมันอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าล้าน แล้วก็เลยบอกเอ๊ะถ้าบอกคนมี perception กับอยู่เจริญเท่าที่ survey มาคร่าวๆเขาก็คิดว่าอยู่เจริญอยู่เจริญเนี่ยบ้านประมาณล้านต้นๆเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เป็นแนวราบซะส่วนใหญ่เป็นบ้านเป็นแบบเป็นบ้านจริงๆเลย ผมก็เลยคิดแบรนด์ใหม่ขึ้นมาจะลองมาลองตลาดดูในตอนนั้นนะฮะเป็นที่มาของว่าพันนานะครับ แล้ว ชื่อของความพันนาเนี่ยก็ไปคลิกอยู่กับคำคำหนึ่งคำว่าปัญญาอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับว่า wisdom of living เราก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองอะไรประมาณนี้ก็เลยไปคิดว่ามันน่าจะสอดคล้องกับคำว่าอยู่เจริญด้วย พอทำ home office มาได้โครงการ สอง โครงการละ ประมาณสักปี สองห้าหกศูนย์ นะครับ เป็นยุคของคอนโดผมก็เลยสนใจก็ทำ survey ดูว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่ที่เราจะทำธุรกิจในแนวดิ่งบ้าง ก็เป็นที่มาของคำว่าตรรกะคอนโดมิเนียมนะครับพยายามจะบอก แยก segment ที่เป็นแนวราบแล้วก็แนวดิ่งให้ออกจากกัน ลูกค้าที่ทราบว่าเรามีคำว่าอยู่เจริญ imprint อยู่ข้างในปั๊บเนี่ยเขาก็บอกอ๋ออยู่เจริญอย่างนี้ผมบอกป้ามีคุณภาพนะนึกถึงคุณพ่อนะ อันนี้ก็เป็นก็ต้องบอกว่าเป็นแฟนคลับในรุ่นของคุณพ่อนะครับแต่ว่าถ้าแบบเป็น รุ่นที่แบบเด็กๆลงมาอย่าง สามสิบ สี่สิบ ก็อาจจะไม่ไม่ไม่ได้ทราบข้อมูลผมก็ weight ดูว่าผลประโยชน์ที่จะได้รับในการประกอบธุรกิจ ถ้าเรากลับไปใช้แบรนด์เดิมจะดีไหม แล้วก็ถ้าเราจะยังคงความเป็นพันนาอยู่จะไปทางไหน ก็เลยครับมีมีมีการ survey มีการผ่านกระบวนการความคิดกลั่นกรองในทางในการทำแบรนด์อะไรต่างๆนะฮะก็เป็นที่มาว่าใช้คำว่า เอสเตทมาห้อยท้ายคำว่าอยู่เจริญก็เป็นอยู่เจริญเอสเตทครับ ตอนนี้เนี่ยผมมีทั้งหมด สี่ โครงการที่อยู่ในมือนะครับ ก็มีอยู่เจริญ Resident Town in Town นะครับ เป็น Low Rise Condominium นะครับ แล้วก็จะมีเป็น Town Home อีก สอง โครงการ ชื่อว่าอยู่เจริญ Town Town in Town นะครับ อยู่ในคอนเซปต์เดียวกับอยู่เจริญ Resident Town in Town นะครับ เป็น Modern Japanese อะไรประมาณนี้ อีกอันนึงเนี่ยก็จะอยู่ใน location ที่ผมพูดว่าใครๆก็บอกว่า prime เพราะว่ามันก็ติดข้าง Central Central Eastville เลย อันนั้นก็จะเป็นชื่อว่าอยู่เจริญ Eastville นะครับ ก็เป็น Home Office แล้วก็เป็นบ้านแฝดด้วยครับ โครงการสุดท้ายนี่ที่กำลังจะคลอดเนี่ยนะฮะก็เป็นบ้านหลังเดี่ยวเลย เป็นแบบสไตล์แบบ modern จริงๆเลยจะแก้ปัญหาคำว่า modern กับคำว่า efficiency กับคำว่า less problem อะไรต่างๆนี่ให้มันอยู่ด้วยกัน ถ้าอยู่ไปแล้วบางทีบอก modern จ๋ามันจะไม่มีกันสาดถ้าฝนไปตกลงมาเบาๆเพลาๆก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าถ้าแบบพายุมาปั๊บน้ำท่วมเข้าบ้านทันที เราก็จะอุดช่องว่างอะไรตรงเนี้ยนะครับ ผมก็ได้ความคิด มาจากผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านนะครับ ในการทำงานนะฮะก็จะเหมือนกับว่าไงให้ความเป็นครอบครัวในเชิงของ องค์กรนะครับ แต่ถ้าในเชิงของการทำงานต่อบุคคลภายนอก ผมคิดยึดหลักของคำว่าโปร่งใสนะฮะ transparency นะครับ คือทำอะไรที่แบบถูกต้องนะครับ ไม่ไป ทำร้ายเขาไม่ไปคดโกงไม่ไปเอาเปรียบต้องยอมรับเลยว่าเราไม่ได้ perfect ทำงานแล้วไม่มีข้อผิดพลาดเลยแล้วก็เรียนรู้จากตรงนี้นะครับว่าทำตรงนี้ไปแล้ว ลูกค้าไม่ชอบแล้วก็ต้องกลับมาแก้ไขอะไรประมาณนี้นะครับ